ปลาขะแยง ปลาสะแยง ปิ้ง โอ้โห ไฟพอดีเลย ปิ้งปลาขะแยง ปลาธรรมชาตินะนี่ อยู่ที่นาก็มีปลาธรรมชาติ ตอนนี้ฝนตกเยอะ ปลาออก ปลาหลายๆ เฮาปิ้งปลา ยามฝนปลาขึ้นมาไข่ แล้วก็แพะปลา โอ้โห น่ากินจังเลยนะคะ โอ้ย น่ากิน น่ากิน โอ้ย ตัวนี้มัน โอ้ย โอ้ย หนูเห็นบ่ มันหยาดใส่ไฟ มันหยาดใส่ไฟ โอ้ ควันขึ้นมา มัน ใกล้จะถึงเดือน 12 แล้ว ข้าวใหม่ปลามัน ใกล้จะถึงข้าวใหม่แล้ว ตอนนี้ก็ข้าวก็เริ่มออกแล้ว ข้าวใหม่ก็เริ่มออกแล้ว เดี๋ยวก็ได้เป็นข้าวใหม่ปลามันแหละ ปลาก็เริ่มมันแล้วนี่นะ อุ้ย ตัวนี้มันมากเลย โอ้ ต้องถอยไฟออกก่อน ไฟแรงปิ้งตัวมันไม่ได้ แล้วก็นี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ โอ้โห มันน่ากินเลยนี่ ดูที่มันมันนี่ โอ้โห สงสัยเป็นแม่ไข่มั้งตัวนี้เนาะ อาจจะแม่ไข่นะ อ๋อ นี่ แต่ละตัวนะคะ มีห้าตัวทั้งนั้น เราปิ้งห้าตัว ปิ้งทีละห้าตัว กินหมดแล้วก็พรุ่งนี้เราก็ปิ้งกินใหม่อีก ตอนเที่ยงเราก็จะปิ้งกินกับส้มตำ นี่เราปิ้งกินกับแกงหน่อไม้นะคะ พอดีแกงหน่อไม้ไร่เสร็จพอดีเลย ก็จะปิ้งกินกับแกงหน่อไม้ไร่ โอ้โห มันมากเลย โอ้โห โอ้โห เป็นตาแซ่บแท้เนาะ เป็นตากิน เป็นตาแซ่บแท้เด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว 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 ปิ้งให้มันเหลืองๆ ก่อน อุ้ยสุกแล้ว โอ้โหย หอมน่ากินแท้ สุกเรียบร้อย โอ้โหหอมน่ากินจังเลย โอ้โห เหลืองอ๋อยเลย สุกแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเอาใส่จานเอาไปกินกับข้าวแกงหน่อไม้ด้วยนะ นี่ โอเค เดี๋ยวหาจานมาใส่ก่อน เก็บใส่จานก่อนนะคะ นี่นะคะ สุกแล้วนะคะ เราเตรียมพร้อมที่จะกินแล้วนะคะโอ้ย ตัวนี้ยิ่งทั้งมันด้วยนี่โอ้โห น่าอร่อยมากเลย ไปกินกัน เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ปลาเรา เรียบร้อยแล้ว อาหารเรานี่พร้อมแล้ว นี่แล้วก็มีผักพายด้วยนะ ผักพายกินกับแกงหน่อไม้ กินกับปิ้งปลานะคะ ปิ้งปลาเราจะกินกับแกงหน่อไม้นี่ค่ะ อาหารของเรา โอเคเลย มาแซ่บๆกินด้วยกัน นี่แกงหน่อไม้ก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บแกงใส่ผักสะแงงนะคะ แล้วก็บวบนะคะ นี่บวบด้วยบวบก็เอาแบบชนิดที่เป็นลูกใหญ่เป็นเม็ดนี่ แล้วก็เราก็เอาเปลือกลอกเปลือกออก แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วเราก็มาแกงผักสะแงงนี่คือผักสะแงงนา นี่ผักสะแงงนา ผักสะแงงนี่รสชาติจะหอมนะคะ หอมไม่ หอมคนละอย่างกับผักสะแงะ ผักสะแงะก็หอมไปอีกอย่าง ผักสะแงงก็หอมไปอีกอย่าง ผักชะอมก็อีกอย่าง หน่อไม้จะแกงได้ใส่ผักหลายอย่างได้ ถ้าเราใส่ชะอมแล้วเราก็ไม่ต้องใส่สะแงะ มันจะตัดกัน มันจะคนละกลิ่น ถ้าใส่สะแงงแล้วก็ต้องใส่ไม่ต้องใส่สะแงะ ผักสะแงะกับผักสะแงง กับผักชะอม จะใส่ทีละอย่างแค่นั้น เพราะว่ามันคนละกลิ่น ถ้าเราใส่รวมกันมันจะไม่ได้เลย มันจะเป็นกลิ่นรสชาติกลิ่น โอ้โห มันจะเป็นปวดหัว ถ้าคนที่แพ้ แต่นี่เราจะใส่แต่ผักสะแงะก็ผักสะแงะ ผักสะแงงก็ใส่แค่ผักสะแงง ไม่ต้องใส่ผักสะแงะ ไม่ต้องใส่ชะอมนะคะ วิธีการแกงหน่อไม้นะคะ ค่ะ ของผู้ไทยนะคะ ของชาวบ้านผู้ไทยเฮาเด้อ นี่ก็นี่นะคะ ก็โอเคนะคะ ซักเอาซักเอาที่ไปหาไปหักเอา หลายโพดหลายเกิน นี่นะคะ เหลือที่เราแกงแล้วเราก็จะต้มไว้ก่อนเด้อบัดนี้ ต้มไว้ก่อนนะคะ หน่อไม้ไร่หามาจากสวนยาง เราแกงแบ่งแกงแล้ว ส่วนตัวนี้เราก็จะต้ม ดูสิ เราก็จะเอาแต่ยอดๆ มันนะ ต้ม นี่เราซ่อมเอาแต่ยอดอ่อนๆ มัน นี่ เอาแต่อ่อนๆ มันต้ม จะกินกับตำบักหุ่ง ต้มกินกับแจ่วบอง แจ่วกะปิ พริกกะปิ ขาวดิ นี่ เราก็จะเลือกเอาแต่ตัวอ่อนๆ นะคะ ต้มก่อนเด้อ ไปหามาตั้งแต่เช้ามืดเด้ ส่องแบตเตอรี่พุ้นเด้อ หาหน่อไม้ ไปแต่เช้า ต้มก่อน ต้มก่อน ไม่ต้มเยอะหรอก ต้มแค่นี้ก็พอกินแล้ว อันนี้ก็หม้อใหญ่พอ ใส่น้ำครั้งเดียว นี่ หน่อไม้อ่อนๆ เราต้มหน่อไม้เสร็จแล้ว เราก็ตำมะละกอกินกับต้มหน่อไม้ นี่ ด้วยวิธีซ่อมเราก็ซ่อมเอาแต่ยอดอ่อนๆ มันตัด นี่แล้วก็ตัดหาง เวลาเรากินเราปอกกินมันก็จะได้ตัวอ่อนๆ นี่ เราล้างแล้วก็เอาคายมันออก เอาให้มันสวยๆ แบบนี้
พอ
นี่ ล้างเสร็จแล้วเราก็มาต้มนะคะ ต้มหม้อใหญ่เลย หน่อไม้ก็ใหญ่ สวยด้วย หน่อไม้ไร่นะคะ นี่นะคะ ต้มแล้วเรียบร้อย รอแต่ที่จะกิน แล้วเราก็ตอนเที่ยงเราก็ไปหามะละกอนะคะ มาทำส้มตำกินกับต้มหน่อไม้นะคะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ ติดตามคลิปใหม่ต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะที่ช่วยดูคลิปให้ค่ะ สวัสดีค่ะ